รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net
สวัสดี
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 ครับ
ค่ะ
ครับ
พบกับเราอีกครั้งนะครับกับรายการคุยทุกเรื่องกับอาจารย์กฤษณะในช่วงธรรมะธรรมนิมิตครับ
รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับวันนี้เราก็จะมาทำคลิป ในหัวข้อเรื่องการปลุกตัว
ค่ะ
อืม
เพราะหลายท่านเนี่ยได้ฝึกทำ3 5 8 กันมาพอสมควรแล้ว
อืม
นะครับหนึ่งใน การทำเนี่ยก็คือการปลุกตัว
ค่ะ
อืม
ยังจำกันได้ไหมแบงค์3 5 8 คืออะไร
ครับปลุกตัวสาม
5คืออะไรครับพี่หน่อย
อุทิศบุญ5ค่ะ
และแผ่เมตตาคือ8ครั้งฉะ
อืม
ค่ะ
นั้นกระบวนการที่เราให้ทำเนี่ยนะครับมันทำให้จิตเป็นกุศลตลอดทั้งวัน
อืม
เนื่องจากว่าอะไรเพราะว่าในสภาวะปกติเนี่ยพวกเราเนี่ย รับสัมผัสผัสสะที่เข้ามาอายตนะทั้ง6ตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย
อืม
มันอยู่กับกิเลส อย่างเงี้ยลิ้นก็รสอร่อยความอยากหูได้ยินเสียงไพเราะก็พึงใจตาเห็นรูปที่สวยงามก็ถูกใจนะแล้วพอถูกใจเกิดการปรุงแต่งเกิดความปรารถนาเกิดอยู่อย่างเงี้ย
อืม
นะจนบางท่านไปกินเหล้าเห็นไหมเริ่มผิดศีลบางท่านเริ่มอยากได้ของคนอื่นนี่มันเกิดจากจิตใจบางท่านได้รับเสียงนินทาได้รับเสียงด่า
ผิดศีล
อืม
ไปนั่งจิตใจเศร้าหมองไปนั่งคิดนู่นคิดนี่
อืม
คือเวลาจิตที่เศร้าหมองเนี่ยนะในแต่ละวันเนี่ยมันรับเรื่องอะไรมากมายทั้งดีและไม่ดีทั้งดีและไม่ดีตลอดเวลา
อืม
นะครับฉะนั้นเวลาที่มันรับอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนี่ย ถ้ามีเรื่องไม่ดีมากกว่าดีเป็นไง มันก็เศร้าหมองไปเลย
มันก็เศร้าหมองจิตก็เศร้าหมอง
จิตเศร้าหมอง
ค่ะ
อืม
พอจิตเศร้าหมองปุ๊บเวลาที่จิตเศร้าหมองไปแล้วเนี่ย จะเข้าถึงปัญญาก็ยาก นะพอจะเข้าถึงปัญญาจะเข้าถึงทางออกของการแก้ปัญหาจะเข้าถึงวิธีการสร้างชีวิตหรือแก้ไขปัญหาชีวิตก็ยากนั่นคือถ้าเรารับแต่สิ่งนี้
ค่ะ
การทำ358เนี่ย เป็นการทำให้จิตรับกุศลจิตอย่างเดียวเลย
อืม
น้อมจิตให้เป็นกุศลน้อมจิตลงไปเพื่อบันทึกสิ่งดีลงไปให้มากที่สุดบ้าง
อืม
นะฉะนั้นเลยให้ทำอะไร ปลุกตัว3ครั้งการปลุกตัวเนี่ยมีความสำคัญมากคือเราจะน้อมจิตเข้าสู่สภาวะสมาธิ
ค่ะ
นะครับใครไปได้มากไปได้น้อยขึ้นกับการฝึกฝน
อือฮึ
บางท่านปลุกตัวเนี่ยนะสามารถเข้าสู่ระดับฌานได้เลย
ค่ะ
บางท่านอาจจะอยู่อัปปนาสมาธิปฐมฌานประมาณนี้นะครับหรือบางท่านอาจจะอยู่ในระดับอุปจารสมาธิก็ได้
อืม อืม
นะ การปลุกตัวเนี่ยเพื่อพอจิตมันน้อมเป็นสมาธิพระเจ้าก็บอกแล้วว่าถ้าเราแค่ฝึกจิตให้เป็นสมาธิชั่วลัดนิ้วเนี่ยนะ
อือฮึ
ได้อานิสงส์เปรียบเสมือนสร้างโบสถ์สร้างวิหารเลย
ชั่วลัดนิ้วคืออะไรครับอาจารย์
นี่แหละช่วงเวลาสั้นๆที่จิตมันเป็นสมาธิได้
อ๋อ
อย่างนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ ชั่วลัดนิ้ว
<laughs> ตามสะดวก
อ่า
ตามสะดวกเขาทำยังไงก็ไม่รู้ไง
ค่ะใช่ชั่วลัดนิ้วคือลัดนิ้ว
นี่ไง อย่างนี้นะฉะนั้นนั่นแหละ
3 วิ1วิ อืม
เราจึงมีบทเรียนบทหนึ่งที่เรียกว่า
อือฮึ
ค่ะ
358ต้องหมั่นปลุกตัว3ครั้ง
ครับ
อุทิศบุญก็คือก่อนที่เราจะอุทิศได้เราก็ต้องสร้างบุญก่อน5ครั้ง
อือฮึ
นะเช่นให้ข้าวน้องหมาให้ข้าวจิ้งจกอะไรก็เป็นบุญหมดเลยนะทำอะไรที่เป็นบุญเราแชร์คลิปธรรมะไปเราแชร์บทเรียนต่างๆไปนะครับแล้วน้อมจิตเป็นเมตตาวันละ8ครั้ง
ค่ะ
เนี่ยเพื่อให้จิตเป็นกุศล และรับน้ำดีเข้าไปบ้าง
อืม
ไม่ใช่แต่ละวันอัดแต่เรื่องไม่ดีเต็มเลยนะเราต้องอัดสิ่งดีๆเข้าไปผสมกันให้มันชำระล้างสิ่งไม่ดี
ครับ
ฉะนั้นวันนี้จะพูดเรื่อง ปลุกตัวเป็นหลักนะครับเพราะบางท่านยังทำไม่เป็น
อือฮึ
อืม
นะ การปลุกตัวเนี่ยนะครับถ้านักเรียนสมาธิที่ได้เรียนกันแล้วนะ เป็นวิธีที่จะทำให้จิตของเราเนี่ยนะครับเข้าสู่สมาธิ
อือฮึ
อย่างรวดเร็ว
ค่ะ
นะอย่างรวดเร็วเลยนะ ฉะนั้น ถ้าใครที่ฝึกแล้วก็ต้องฝึกในเรื่องของการกำหนดจิตเป็นสมาธิใช้คำนี้ คนที่ฝึกสมาธิแล้วก็จะรู้ว่าอ๋อจังหวะที่จิตมันเป็นสมาธิมันเป็นยังไง นะครับ จิตจดจ่อ มันจะเป็นสมาธิเองจิตจดจ่อเป็นสมาธิสมาธิเข้มข้นมันจะเป็นฌาน
ค่ะ
อือฮึ
โอเคไหมมีสมาธิมาก ตั้งมั่น เริ่มจากแน่วแน่แน่วแน่เสร็จตั้งมั่นเป็นฌานได้
ครับ
นะครับฉะนั้นการปลุกตัวให้ทำอย่างนี้ เริ่มต้นนะเริ่มต้น หายใจเข้า หายใจเข้าแบบไม่ช้านะ
อันนี้เราลองทำตามได้เลยนะคะ
แบบซุดอย่างเงี้ยเลยเหรออืม
สูดแบบฟุต
ช้าๆเนี่ย
สูดแบบฟุตไม่ช้า
เร็วๆเหรอคะ
ไม่เอาช้า
อ๋อแต่แบบธรรมดาอย่างนี้ได้ไหม
อย่างเงี้ย
แล้วถ้าออกล่ะครับ
อัดเข้าเดี๋ยวสิอันนี้อัดเข้าอยู่ใจเย็นโอ้โหรีบนี่กำลังบอกขั้นตอน
นี่กำลังกั้นหายใจเมื่อกี้จะว่าหายใจเข้าหยุดก่อนเออเข้าไปแล้วยังไม่ออก
อ๋อ มันเข้ามาแล้วไง กำลังลองอยู่
อ้าว
ค่ะ
ให้ทำอย่างนี้นะหายใจเข้าแบบ
ค่ะ
พอเข้าปุ๊บเนี่ยนะให้สร้างสภาวะการรู้ตัวทั่วพร้อม
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ฟังไม่เป็นเอ้ยอะไรรู้ตัวทั่วพร้อมกำหนดสติรู้ทั้งกาย
ให้รู้ว่าตอนนี้อยู่ตรงไหนอย่างนี้เหรอคะ
กำหนดสติรู้ทั้งกายแต่ถ้าเป็นนักเรียนสมาธิให้เป็นการเคลื่อนจิตในท่ายืน จำได้ไหมท่ายืนเคลื่อนจิตในท่ายืนนะแต่ถ้าคนที่ยังไม่ได้เรียนนักเรียนสมาธิก็
อืม
กำหนดสติตัวเองทั่วทั้งกายแต่ถ้านักเรียนสมาธิให้ กำหนดเคลื่อนจิตในท่ายืนมันจะวิ่ง ทั้งกายเลย
อืม
พอกำหนดปุ๊บมันจะเคลื่อนไปทั้งกาย พอเคลื่อนไปทั่วกายปั๊บ มันจะเกิดอาการแผ่ซ่าน นะถ้านักเรียนสมาธิก็ หายใจออกไปที่มือ แล้วมันจะซ่านแต่ถ้าใครซ่านได้เยอะมันจะซ่านทั้งตัวเลย
ค่ะ
อืม
ขอคำถามค่ะอาจารย์
พอเดี๋ยวนะซ่านทั้งตัวเสร็จให้เริ่มผ่อนหายใจออก มาถึงตรงนี้ก่อน
ค่ะ อ่า
คำถาม
แผ่นน้ำหอมรูปหลวงปู่เทพโลกอุดร มงคลที่ระลึก แขวนไว้หน้ารถ พกติดตัวเพื่อความเป็นสิริมงคล บูชา 199 บาท ร่วมบุญเพื่อซ่อมแซมห้องน้ำและโรงครัว ถ้ำวัวแดง จังหวัดชัยภูมิ
ต้องมีคนถามเยอะแน่เลยว่าซ่านมันมีอาการแบบไหน
ซ่านมันจะเป็นอาการแบบว่า
เหมือนขนลุกขนพองอะไร
คล้ายๆชาชาเหน็บเหน็บ
มึนๆตึงๆดึงๆอ่าเหรอคะ
ไม่มึนไม่มึน มันจะซ่านมันจะแบบคล้ายๆเป็นเหน็บชาแต่มันจะแบบคล้ายขนลุกไปด้วยและซ่านไปทั้งตัวเลยนะ
ยุบยิบยับยับอย่างเงี้ยเหรอคะ อืม
แล้วพอซ่านเสร็จปุ๊บ ให้ผ่อนลมหายใจออก ออกแบบไหลหมด เสร็จแล้ว กำหนดความรู้สึกสุขเบาสบาย พอเบาสบายเสร็จปุ๊บ กำหนดความรู้สึกตั้งมั่นอยู่กับสภาวะ รู้ตัวทั่วพร้อม แค่นี้เลย
ค่ะ
เนี่ยคือการปลุกตัว
อ่าน้องแบงค์ลองสรุป
อืม
ทำบ่อยๆแบงค์ลองสิ
ดู เข้าไปปุ๊บ
6ขั้นตอน1หายใจเข้าปุ๊บ
อ่าลองดูค่ะ เอาสดๆตรงนี้เลยเนาะ
อืมที่สุดแล้วอ่ะ
หายใจเข้า
อืม
อ้าวกำหนดรู้ตัวทั่วพร้อม
อ่ารู้ว่าเราหายใจอยู่
เคลื่อนกำลังจิตในท่ายืน
อือฮึ
แผ่ซ่านทั่วร่างกาย ผ่อนลมหายใจออก
ผ่อนออกนี่ต้องออกค่อยๆไหมครับ
แล้ว ตอนที่แผ่ซ่านปื๊ดก็ผ่อนออกเลย
ออกไวหรือออกช้าครับ
ออกไม่ต้องไวไม่ต้องช้าเอาปล่อยแค่ปล่อยมันออกมันก็ไหลออก
ค่ะ
อืม
และกำหนดเบาสบายคือสุขกำหนดสุข กำหนดสุขนะแล้วก็เข้าสู่จิตตั้งมั่น มันก็คืออารมณ์สี่ วิตกวิจารปิติสุขเอกคตา
อืม
เนี่ยมันจะเข้าอย่างนี้เลยนะใครที่ทำคล่องๆก็ไปชั้น1ชั้น2ได้เลย นะเพราะว่าวิตกวิจารคือการหายใจเข้านั่นคือฐานกายน้อมจิตเข้าสู่ฐานกาย กำหนดลมหายใจเข้าฟุบนะ เกิดปิติคือสภาวะรู้ตัวทั่วพร้อมและซ่านในท่ายืนเนี่ยเกิดปิติ นะพอผ่อนลมหายใจออกเกิดความเบาสบายเกิดความสุข
อืม
สุขปุ๊บจิตตั้งมั่น อย่างเงี้ยเรียงลำดับแค่นี้ นะปลุกตัว นะใครที่ปลุกคล่องก็เป็นฌานเลย
อืม
มันเข้าสู่ฌานได้เลยเพราะ
ครับ
มันมีสภาวะ5ก็คือวิตกวิจารปิติสุขเอกคตานะอันนี้ก็เป็นวิธีการปลุกตัว
ค่ะ
ที่ควรจะต้องใช้ปลุกอย่างเงี้ยนั่งอยู่เฉยๆก็เอาเลย จับปุ๊บ ทำอย่างนี้3ครั้งทำอย่างนี้3ครั้งเชื่อว่านักเรียนสมาธิที่ฝึกเคลื่อนจิตกันแล้ว มันจะกำหนดการสร้างได้แล้วนะเมื่อก่อนนี้เคยคุยกันจำได้ไหมเขามันทำยังไงขนไม่เห็นลุกเลย
ค่ะ
<laughs> มันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่เดี๋ยวนี้ทำได้กันหมดทุกคนแล้ว
ก็ถ้าคนที่ยังทำไม่ได้ก็ต้องใช้เวลาค่ะทำไปเรื่อยๆทุกวันนะคะอืม
ฝึกฝึก มันต้องกำหนดอย่างที่ผมบอกพอฝึกเนี่ยระวังเฉยๆผมกำหนดให้ซ่านที่แขนได้เลย
อืม
กำหนดที่แขนซ้ายก็ได้กำหนดที่หัวไหล่ก็ได้กำหนดที่หัวก็ได้กำหนดที่ขาก็ได้
อืม
นั่นคือเรากำหนดได้นั่นคือเราเคลื่อนได้แล้ว
อืม ค่ะ
โอเคไหม
ครับ
เหมือนจะง่ายนะอาจารย์แต่บางคนบอกว่าอุ้ยยากอ่ะ
ไม่ยากหรอก
อืมค่อยๆทำนะคะเพราะอันเนี้ยคืออาจารย์สอนเนี่ยใช้ประโยชน์ได้จริงๆแล้วก็เห็นผลจริง
ต้องฝึก แล้วต้องไปอย่างนี้ก็ไปดูคลิป 358ในช่อง
ๆค่ะ
YouTube อาจารย์กฤษณะ
อืม
ภูสิทธิอุดมนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
หมวดธรรมะธรรมนิมิต
ใช่ค่ะเราลงไว้นะคะ
แล้วก็ มีปกเทปที่เขียนว่า
เขียนไว้เลยว่า358 บางท่านบอกว่าพี่หาแล้วไม่เจอ
358 ไปฟังดู
เข้าไปดู playlist ใหม่
ไปฟังดูว่ามันมีประโยชน์ยังไงและอันนี้คือการปลุกตัว
ค่ะ
ครับ
โอเคไหมครับฉะนั้นวันนี้ใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามช่องนะอย่าลืม ไปกดคำว่าติดตามให้กลายเป็นคำว่าติดตามแล้ว
อืม
ค่ะ
นะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆไม่พลาดงานบุญไม่พลาดการอธิษฐานจิตใดๆที่ผมจะมาถ่ายทอดให้อย่างนี้ตลอดเลยนะครับ
ค่ะ
ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับที่ช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธ์อุดมและทาง Facebook เปิดดาวรู้ทันดวงครับ
ค่ะแล้วก็ขอแนะนำช่องใหม่นะคะเกี่ยวกับธรรมะนะคะท่านใดที่เข้าไปแล้วนะคะอย่าลืมเข้าไปกดที่ลิงก์นะคะช่องสถาบันด้วยนะคะ
อ่า
ก็กดติดตามเหมือนเดิม
ก็จะมีสอด กดติดตามเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนที่ช่องของอาจารย์เลยนะคะ
ให้เป็นติดตามแล้ว ในช่องสถาบันเนี่ยนะจะมีบทสวดมนต์
ค่ะ
ผมสวดมนต์คาถาเตรียมไว้ให้ใครอยากสวด56จบสวด108จบท่านสามารถเปิด YouTube ฟังตามสวดตามได้เลยนะง่ายๆอย่างนี้เลยนะ
อืม อืม
เนี่ยมีครบเลย
ค่ะ
มีบทสวดมนต์มีสอนธรรมะมีอะไรต่างๆมีครบนะมีสนทนาชาดกนะมีแก้ทุกข์เข้าใจชีวิตมีคนเล่ากรรมมีธรรมะจากพระป่า
มีเยอะมากเลย อืม
คือมีเรื่องราวของธรรมะ
อืม
ให้ท่านนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ